สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัทรถสวยมือสองนะคะกราบสวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นั้นมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน เป็นรถ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นรถสวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดโทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครออกรถนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะ จะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถสีเทาดำนะคะ เป็นสีสวยๆอีกหนึ่งคันเลยนะคะป้ายทะเบียนจะได้เป็นป้ายนี้เลยนะ 5กไก่ยอยักษ์7512 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆ สวยๆเลยนะคะ มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะคะ ฝั่งละ 1 จุดเลย ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มีเพียงคราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้นนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี 2022 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางปีใหม่ๆกันเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะคันนี้นะคะ กระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าแล้วเขาก็จะมีในส่วนของเส้นโครเมียม เส้นใหญ่ ๆนะคะ ตัดผ่ากลางตรงมือจับประตูนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ได้รถคันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของรถนะคะ โครงสร้างเดิมๆเช่นกันนะคะ เพชรยนต์นะการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายดีไซน์อย่างสวยงาม เป็นตัว 2.0 ตัว G นะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดกันเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ รับรองว่าใครได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะคะพลาดกันไม่ได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะหรูหรามากนะคะสำหรับภายในนะคะ มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้4บาน แล้วก็จะดีไซน์ในส่วนของลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้อีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของปุ่มเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ สามารถปรับเซตได้เลยนะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ มี cruise control ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์ไม่เยอะนะคะ ให้ดูใบสคบคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 68,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ เป็นตัว Camry 2.0G ปี 16 ราคา 649,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาก็ถือว่าไม่แรงได้ไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ถุงนะคะ ลูกค้าคอนโซลตรงกลางเขาก็ตกแต่งเป็นลายไม้ดีไซน์สวยงามนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้นะคะ2ใบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่เสียบ AUX USB ได้นะคะ แล้วก็คอนโซลเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยลายไม้นะคะ สวยๆกันเลยนะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนหรือลงอักขระใดทั้งสิ้นเลยนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ที่เก็บแว่นตามีนะคะ สวยๆคันนี้ห้ามพลาดเลยนะสำหรับตรงนี้นะคะ กลางคอนโซลนะ ตรงนี้เขาจะเป็นที่ชาร์จแบต iPhone ได้นะคะ สามารถวางชาร์จแบตได้เลยนะคะ ที่พักแขนก็ใหญ่ๆเลยนะคะ เปิดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ได้เบาะหนังสีเบจเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะคะ เรื่องโครงสร้างนะเราการันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันให้เลย มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของรถคันนี้กว้างๆสบายๆนั่งสบายเลย มีแอร์ด้านหลังให้นะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งเราไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็มีประตูรับนะคะ ประตูโดราเอมอนไปไหนก็ได้ไม่ใช่นะคะนี่อ่ะเป็นประตูที่จะเปิดทะลุไปในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้นะคะเผื่อแบบนั่งอยู่แล้วลืมของข้างหลังเนาะก็สามารถเอื้อมไปหยิบได้เลยนะคะคันนี้นะคะเขาจะมีในส่วนของม่านไฟฟ้าด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะกดปุ่มด้านหน้านะคะ จะมีม่านบังแดดไฟฟ้าขึ้นมาให้นะคะ ส่วนตรงประตูนะคะ ตรงประตูสองฝั่งก็มีม่านบังแดดให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบอัตโนมือนะคะ ปรับขึ้นปรับลงเอาเองนะคะ ส่วนด้านหลังเนาะก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อนะคันนี้ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ ลูกค้าโอ้โหกว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ อุปกรณ์ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบเลยนะคะส่องดูบอดี้ด้านล่างนะคะ เดิมๆรอยซีลเดิมๆไม่มีคราบสนิมกัดกินนะคะ เรื่องของการจมน้ำมาไม่มีแน่นอนนะคะ สวยๆเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะรางน้ำฝนด้านหลังนะจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นสวยงามนะคะ โครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลยนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ Camry 2.0G ปี 16 คันนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดนะคะ 0982609587 นะคะ แอดไลน์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ VVTiW นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสวยๆ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ลูกค้า มีให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ หัวน็อตด้านในเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้ Toyota มีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ Camry เขามีในส่วนของชุดโช้คช่วยเปิดปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ด้วยนะคะ หรูหรามากเลยนะ สวยๆ แบบนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ซื้อรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เอารถไปใช้กันก่อนฟรีๆได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคัน ดันทุกเคสไปเลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ